ครับมาเบิ่งครับบรรยากาศ ตลาดเช้าวันนี้ครับ บ้านนาดบ้านกลางครับอำเภอเมืองนครพนมครับตลาดเช้า ตลาดนัดไทยลาววันอังคารครับ คน คนเยอะจริงๆครับ ตอนไม่ค้าก็ขายดีครับ นะครับ บรรยากาศคักกะลีไปดีครับ ไปเราไปเราเบิ่งครับมัน ฮาร์ด ไหลเป็นไหลครับมันไม่ได้
เดี๋ยวค่อยตกเดี๋ยวค่อยตกเดินตลาดก่อนเดี๋ยวค่อยตก
พยาบาลย่างเลาะเบิ่งครับ ครับ ปลาขายอย่างนอกเลยครับ โอ้ขายปลา
ก็ฟังให้ดี
ขายปลาครับเออถึก มีแต่ปลาสดๆคักๆเลยเนาะ ไปครับเดี๋ยวปลาย่างเลาะเบิ่งครับ ปลามีมีต้องเขียดแห้งเขียดแห้ง
มีแต่อันนี้ เออแม่น
มีทั้งเหนียวทั้งเนื้อครับมีเขียดแห้งผักอีขม กระปู
อันโอม อันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเขาเบิ่งกันเด้อขออนุญาตเบิ่ง
นะครับ มายัดกับเจ้าเบิ่งครับ โอ้ยโอ้เป็นอย่างนอทางนี้เนาะ ปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้งกระปูเห็ด เห็ดบด เห็ดเห็ด อืมสบายดีคนสวย
ชาวบาทจ้ะ
ไอ้ไม่ยังนะมันบ่
เผือกจ้ะ
มันเผือก
ทุกแล้วยาย แม่
เรา แต่บรรยากาศไม่ได้ก็คึกคักดีครับช่วงนี้ ผลไม้จะมาเยอะครับ ถ้าคนไหลเลยครับวันนี้ อ่าครับ เหมาะสำหรับคนชอบเดินตลาดนะครับ คนลายลีมีมันหมักไป มะขามป้อมครับ สี่สิบห้าสิบบาทครับราคากับแพงสูง
เผาเลย
ปลาปลาใหญ่เนาะ ปลาข้อใหญ่ ปลาปลาข้อจะขายโลเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ ปลาตัวใหญ่ครับ ไข่มดแดงสามกล่อง โอ้ มาหมด ไฟหอมนะครับ อืม หอยหอม ไข่ โลเท่าไหร่ไหมคะ
ร้อยห้าสิบจ้า
โลละร้อยห้าสิบครับหอยหอม หอยหอมหอยเทาหอยเทาหอย ปลาป้ากับไข่ จะไปเอามาได้ได้กี่หลายตัวไข่มดแดง
ไปซื้อแล้วถ้ากับหลายคนไปหาให้เนาะ
ซื้อมา โอ้นึกว่าจะไปหาผู้เดียวได้หลายวันนี้
เคยไปหาผู้ขายไม่เคยหาไม่แต่ไปซื้อ
โอ้ ซื้อเข้ามาเนาะ ครับ อ่า ไข่มดแดงจานจะได้จานละห้าสิบจานละร้อย
อันนี้ห้าสิบอันนี้สามบาท
อ๋อนี่ซาวกับห้าสิบครับพี่น้อง เป็นไข่ป่าอีเนาะ ครับมันยังบ่ตื่นครับยามครับ นี่ครับผมบริเวณ ท่าเรือครับ บริเวณท่าเรือบ้านนาดครับของตลาด นัดบ้านนาดตลาดนัดไทยลาวมื้อนี้ครับ วันอังคารนี่ครับ ป่านี่ก็หน้านี้ป่ายังหลายอยู่ครับ มีปลามีพริกมา ถั่วลิสง นะครับโอ้ยเบิ่งครับคนหลาย ย่างก็ยากครับคนก็หลาย ปลาหอยครับปลาหอยหอยปูปู ปูแดงครับ ปูแดงปูแดงละโลเท่าไหร่เนาะคุณมึน
โลร้อยเก้า
ครับโอ้กระทึกลงละทึกลงนี่เลยครับร้อยซาวนะครับ
เต็มร้อยให้แล้ว
ปูแดงเทา
แถมตัวนี้ให้แล้ว
เขียด
เต็มกระคำให้แล้ว อ่าชิดตัวไอ้ยาง
มาเขียด
ขอบใจขอบใจ
เขียดมะนาวเขียดน้อย
ตัวเอ็ดยาง ขีดจังไหนนั่น
น้อย
เออ ขีดจักว่า ขีดสว่าบา
ขีดละยี่สิบห้าโลละสองร้อยห้าสิบครับเขียดตัวเล็ก
ขอบใจแม่ซื้อธงคือแล้วล่ะ สองขีดเนาะแม่ เอาร้อยหนึ่งสี่ขีด
ๆเอาไปอ้อมครับ
ว้าย บ่มีดอกมีแต่ตัวเป็นๆเอาเลือกเลยแม่ตัวตายนะ เบิ่งแน่ดิ ด้วยมันราคาขายน้ำ
ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ลุงสิบแสนพามาเลาะตลาด ตลาดหน่อไม้ พักอีตู แซวๆกันอยู่ครับ
แม่ ครึ่งโลแล้วค่ะ
อะโวคาโดกับ
เยี่ยม
ผักในตลาดครับ
ปูแดง
เพิ่มน้อย
ก็ได้พอ
แต่เขากำลังเลือกปูครับปูแดงโลละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบครับ
ได้ราคาเดียวกันเอาเอา
หอยก็ร้อยซาวครับ เอาเลือกครับแต่ว่าก็จะเอาแต่ตัวเมียครับตัวเมียมันเป็นมัน
มาจ้า
ตัวเมียมันมันกว่า
เอาซ้ำนี้บ่พี่
แม่ของคนขา
ยังบ่ฮอดเครื่องค่ะ
เที่ย
เพราะว่ามันถึง
ไปได้กับปูแดงอันก็แม่ที่เขาทำโต๊ะก็คือว่า
มีแต่ตัวใหญ่ๆก็มันนะ
บรรยากาศตลาดนัดบ้านนาดวันนี้ครับ คึกคักคึกคัก มีขายขายผักขายข้าวเนาะ มีข้าว บักบงบักบวบครับ แม่ค้ากำลังโซเลกันอยู่ อ่าผักตรงหน้าหนาวแล้วครับผักอะไรแล้วครับ
ตามกล้ามเนื้อปวดตามชายกระดูก
มีปลามีหอยขม
ไปปวดสันหลังมันเกี่ยวกับโรคเส้นนะครับ โทรมาก่อนครับ นี่มันจะคลายเส้นเอ็นนะครับ
โทษครับโทษ
สำหรับอย่างที่สามมันจะบำรุงไตแก้ปวดหัว ไม่ว่าท่านจะเป็นไตเสื่อมไตอักเสบปวดหลังบ่อยๆนะครับเอวมันแข็งเป็นลำไม้เยี่ยวมันมาแต่ละครั้งเหลืองบางชนิด
สินค้าขายดีครับปูแดงครับ
บางคนเหลืองบางคนไม่แดงบางคนนี่ออกมา
ขอบคุณค่ะ
มะพร้าว
สำหรับคุณที่เป็นโรคไตอักเสบนะครับพี่น้อง
มะพร้าวถอดเสื้อครับ ตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ
จะเป็นโรคไต เพราะอะไรครับเพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำกรองเลือดและก็กรองฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกาย ถ้ากลั่นกรองไม่ได้เยี่ยวมันเหลืองบ่อยๆไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนที่เป็นไตอักเสบ
กระพง ปูหอย
นั่งนานก็ไม่ได้ครับปวดในกรวยไตนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตอักเสบ
ครับขายส่วนมากก็จะเป็นปูเป็นหอยครับ
แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้มันจะไปล้างไตล้างหินปูนในกรวยไตขับปัสสาวะรักษาไตอักเสบได้ดีครับ
โอ้ใหญ่
สมุนไพรทั้งสามอย่างนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเอารวมกันใส่ลงไปในหม้อทีเดียวเลยนะครับใส่ลงไปเลยตักน้ำใส่สองถึงสามขันครับต้มกินทุกวัน
บรรยากาศเป็นตะย่างอยู่ครับเพียงเพียงแต่ว่าคนหลายก็สิย่างยากจะหน่อย
ต้มกินทุกวันกินทุกวันไปเรื่อยๆครับจนมันจืดจนน้ำมันใสไม่มีสี
สำหรับคนมักย่างตลาดครับเหมาะมาย่างเบิ่งครับสินค้าหลากหลายครับ
พี่น้องจึงค่อยทิ้งนะครับ ให้พี่น้องลองใช้ลองรักษาดู
ครับ
ปกติเราขายกันชุดละห้าสิบบาทครับครับศูนย์
สินค้าหลากหลายครับคุณ
แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่งสามครับ
ครับ โอ้ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด
วันนี้พามาเลาะ
เก้าสามเก้า
ตลาด
หนึ่ง สามครับพี่น้อง
นัดไทยลาวบ้านหนาดครับ
นะครับไม่ลองไม่รู้ ถ้าตัวไม่ดีไม่หายนะครับลองชิมสักทีครับสำหรับรากไม้พี่น้องเรากินรากไม้สมุนไพรนะครับไม่มีพิษไม่มีภัย
ครับวันนี้คือบ่ได้บ่ค่อยได้ถามราคาด้วยราคากับประมาณเก่าครับมาแต่ละมื้อครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะอะไรครับเพราะสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับไม่มีสารพิษเจือปนครับ
สินค้าก็มีมะกอกมักมอมัก หอยขี้หอยขี้หอยครับ
เป็นรากไม้ธรรมดาครับเป็นสมุนไพรธรรมชาติมีคุณค่าสำหรับท่านถ้าท่านรู้จักนำมาใช้เจ็บไข้ได้ป่วยไปพี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้ใจ
ขี้ผักไข่มดแดง วันนี้คนเยอะคนเยอะคนเยอะครับวันนี้
อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้ทรมานครับ คิดว่าสมุนไพรไทยเรานี้นะครับช่วยท่านได้ นะครับช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับถ้าอยากจะศึกษาเรื่องสมุนไพรเชิญแวะกันเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้นะครับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังทางนี้ครับ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการคล้ายกับกินที่อยู่ตลอดเวลาทำให้กินก็เจ็บไม่กินก็เจ็บกินก็แน่นไม่กินก็แน่น บางคนเนี่ยทั้งเจ็บทั้งแสบ กระเพาะอักเสบหรือว่ากระเพาะเป็นแผลนะครับ บางคนเรานะมีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร ท้องนี่มักจะอืดเฟ้อเป็นประจำแล้วก็แน่นท้องบ่อยๆนะครับ บางคนนี่ลมตีขึ้นแน่นหน้าอก ขัดสันหลังหายใจไม่ค่อยสะดวก มักจะอืดท้องอยู่ตลอดถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกครับอืดท้องไม่หาย ผู้ที่ว่ามีกรด
ครับ คนหลายเลยครับวันนี้ ตลาดนัดไทยลาววันนี้ฟ้าสะอ่อนคนครับ ลายเป็นลายครับมัก มักพริกมักพริกมักเขือมักถั่วดินครับ ผักเผือก ลูกครับ มักพริกมะเขือโอ้ยสะอ่อนนะครับย่านนี้หลายครับ ตรงนี้ขายปลานะ ปลาครับปลาปลา ปลามักกะบก ปลาเป็นเป็นขายโลเท่าไหร่นะ โลโลเท่าไหร่ไหมคะ สองโล <laughs> มีกันแถมแถม แถมไปสองตัวจากบาทนะครับยังไง
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งโอ้พอกินเนาะ
ปลานี่มันนัวได้ป่ะ เพื่อจะมาตักแห้ง
เออ บอก
น้องเขาก็ว่ามาซื้อป่าได้
แมนแมนครับ
หากจะเขาพากันไปทางไหน
ไปตากไปตากแห้งเลยคักอยู่ครับปลานี้
เอาเลย
นี่ครับปู
จะคือบอกว่าโลละร้อยห้าสิบ ใช้มาล้าง
แม่น
ผ้ามัน
เจ็ดสิบบาท
มันก็หอมตัวนี้แหล้วนี่
โลละสามร้อยห้าสิบ สามร้อย
ด้วยปูมันจำครับจะได้
กระดุมอยู่นี่แล้ว
งามแต่แท้เนาะ
อืม
เก้าบาทซื้ออันนี้
อันนี้โลได้ไหนนี่
เก้าบาทครับ
ร้อยสามสิบ
โอ้มัดคักขนาดเลยครับ
ห้าสิบปู
มันแบบมัดไว้นี่มันบอแลนครับมันบอแลนแล้วมันก็ตาย
สามโลครึ่ง
เก้าบาทครับ
เอาบอก ปลาใหม่ๆเลยนะ
ปลาสดๆครับคนตัดก็คนบรรยากาศเป็นตะย่างอยู่ครับเบียดเบียดกันจักหน่อยครับอันนี้ขนาดนี้ก็เก้าโมงแล้วครับคนยังหลายคือเก่าครับอุ้ยลอตเตอรี่เด็กครับเนาะเต็มครับข้างบนข้างล่างไส้กรอกลูกชิ้นยักษ์เขียดแห้งขายกิโลได้เลยเขียดแห้งขีดละห้าสิบบาทครับเขียดแห้งเขียดนาเขาตากแห้งครับโอ้โอ้ยังมาเบิ่งเนื้อกันเด้อตอนเนื้อสวยมากเลยเนื้องามเลยครับเนื้อสัตว์ครับซอยแล้วก็จ้ำเลยครับเนื้อสัตว์สองร้อยสี่สิบสองร้อยครับ
สองร้อยหกสิบบาทบาท
ครับเนื้อเสร็จนี่ก็สองร้อยครับ
เดี๋ยวเลยครับ
โอ้เนื้อเป็นงามเลยครับเนื้อสวยมากเลยโอ้ครับราคากระบอกแพงครับสองร้อยสองร้อยสี่สิบพอดีพอดีก้อยเนาะมีมีครบเลยครับนี่ถ้าเธออยู่ใกล้ได้จัดคนแล้วนี่ <laughs> เนื้อสวยมากปากแตงโม
อ่านั้นมันเป็นสัญญา
มันยังไข่กระด้ง อืมอันนี้ก็จะไปเห็นอย่างกับไป
ไปช่วยเข้า
ไปช่วยเข้า
อืม ช่วยเข้าเอาตัวนี้มาขึ้นมาละ
อ๋อ กระดกช่วยเข้า อ้าว อันอันเท่าไหร่พ่อค้า
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องใส่ข้าวครับ
ยายเสี่ยวตัวนี้
นะครับ โอ้ครับ
ช่วยเข้า
ใส่ข้าวเนาะ ก็จะใส่ได้นานอยู่เนาะนี่ ปลาซุปกระซีครับสี่สิบบาทครับพอซื้อครับ ครับบรรยากาศตลาดนัด ไทยลาวบ้านนาดวันนี้ครับท่ามกลางเสียงเขียดห้องเซลๆครับ โอ้ยเสียงเขียดเนาะ <laughs> เสียงเขียดห้องเซลๆแล้วครับ ครับบรรยากาศวันนี้ครับคึกคักหลายคนคนก็หลายครับ คนหลายของขายก็หลายครับ สินค้าไอ้ตามฤดูกาลครับอาหาร เป็นอาหารอีสานบ้านเฮา ตามฤดูกาล โอ้หอย อันหอยนี่บ่ค่อยเห็นเนาะ หอยเอื้อนหอยหอยกี้บ่
แม่แล้วจ้า หอยกี้ฝั่งลาวจ้า
ฝั่งลาว
ตุ้ยตุ้ย
ตุ้ย เนาะหอยฝั่งลาวนี่ตุ้ยเนาะ
ตุ้ยจ้า
<laughs> หาครับหา หาหากินยากก็ได้หอยนี่นะ
แม่แล้วจ้า
หากินยาก มีปลามีเขียดครับ เต็มครับเต็มไปบ่ได้ โอ้เขียด
เก้าสิบบาท จานละห้าสิบจานห้าสิบจานละสามสิบจ้า
โทษนะครับโทษด้วย
โอ้โห
เขียด ปลาที
เมื่อยเหรอเมื่อย
นะครับกระบวงหิมะ โอ้เครื่องจักสานกระติบข้าวกระติบข้าวของกระไหล อันนี้ บรรยากาศครับวันนี้คน สอนคนครับ ขายดีขายดีครับ อ่ะขอให้หมดทุกคนครับ ตลาดนัดบ้านเฮาครับ บ้านดาดตลาดวันอังคารมื้อนี้ โอนครับเครื่องจักสาน มีทั้งมวยทั้งหวด หนึ่งข้าวเหนียว มีกล่องข้าวครับกระติบข้าวมีหลายขนาดหลายราคา นะครับลุงแสนพาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วฮะ ไข่
คือว่ามันป่นเบิ่งดูหันห่อเท่าเลย
อ๋อไข่เม็ดเม็ดผักเนาะ
บ่ปนมันเด็กก็ซื้อมาเป็นกระป๋องมาแล้ว
อืม
เจ้าเลือก